ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดกระบี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการรอบวันทันข่าว
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการรอบวันทันข่าวประจำวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งมีข่าวที่น่าสนใจดังต่อไปนี้ เกษตรอำเภอคลองท่อมขอเชิญเกษตรกรไปรับบริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ นายทวีเพมินเกษตรอำเภอคลองท่อมเปิดเผยว่าจังหวัดกระบี่กำหนดจัดคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ โรงเรียนบ้านท่ามะพร้าว หมู่ที่ เก้า ตำบลคลองพล อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่เพื่อให้บริการทางการเกษตรแก่พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ซึ่งจะมีการให้บริการคลินิกเกษตรด้านต่างๆประกอบด้วยคลินิกพืชคลินิกดินคลินิกปศุสัตว์คลินิกประมงคลินิกบัญชีคลินิกสหกรณ์คลินิกชลประทานคลินิกสปก.และคลินิกอื่นๆที่เกี่ยวข้องทางการเกษตร เกษตรอำเภอคลองท่อมเปิดเผยอีกว่านอกจากนี้ยังจัดแสดงนิทรรศการทางการเกษตรของส่วนราชการและภาคเอกชนการจำหน่ายสินค้าวิสาหกิจชุมชนและบริการทางการเกษตรอื่นๆอีกมากมายซึ่งเป็นการบูรณาการทำงานร่วมกันของทุกส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชนเพื่อให้บริการแก่เกษตรกรในพื้นที่จึงขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ตำบลคลองพลอำเภอคลองท่อมและพื้นที่ใกล้เคียงไปขอรับบริการได้ตามวันเวลาและสถานที่ดังกล่าวตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปโดยขอรับบริการได้ฟรีทุกคลินิก